ครับร้านอวยพรพระเครื่องครับมีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ ของหลวงพ่อวัดบ้านแหลมหลังท้าวเวสสุวรรณออกโดยวัด จุฬามณีนะครับหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี เนื้อเป็นเงินกระจกเลยนะฮะสวยรายการนี้ นะครับ จองกันเยอะมากนะครับช่วงจองนะครับบางคนบางท่านจองสิบเหรียญ นะครับของทางร้านเนี่ยสามสิบเหรียญนะฮะเนื้อเงินเนี่ย นะครับ ตอนนี้ก็ราคากำลังวิ่งเลยครับหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณ นะครับมีเลข ดันหมายเลขด้วยนะครับผม แล้วก็มีโค้ดเหล็ง เนี่ยตรงหัว หัวข้างบนเลยเป็นโค้ดเหล็งนะฮะ นี่เป็นขอบชมขอบเหรียญนี้ยังไม่แกะเลยนะครับ ซีลไว้สวยๆ นี่จะเลอะมือ นะครับ เป็นเนื้อเงินกระจก หลวงพ่อวัดบ้านแหลมก็เป็นพระ นะครับคู่บ้านคู่เมืองนะครับ นะครับของเมืองไทยเราแล้วก็ของคนในจังหวัด ทางแถบนั้นนะฮะสมุทรสงครามสมุทรสาครแถวนั้น นะครับ ทำรุ่นนี้รุ่นวัดจุฬามณีทำรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกออกมาก็คือเป็นเรื่องของความฮือฮาแล้วก็ ถูกใจคน นะครับเล่นพระกันอย่างยิ่งนะ ก็จองกันเพียบเลย นะครับ ร้านก็ได้เยอะ ได้ยอดเยอะเหมือนกันนะครับ มาพร้อมกับกล่องนะฮะมีกล่องมาด้วย นะกล่องสไตล์วัดจุฬามณี เหรียญเงินกำมะหยี่เหรียญน้ำเงิน ตัดกันดีนะฮะ มาอย่างนี้เลยนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ